รวมมิตรอินเดียที่แรกนะคะก็คือเป็นร้านขายไก่ก็คือเวลาเราสั่งไก่ใช่ไหมเขาก็จะเชือดตรงนั้นเลย เป็นมันฝรั่งทอดแบบสดๆขยำใส่กันตรงนั้นเลยนะคะ ก็คือให้ชิมได้นะ <laughs> เออแบบร้านนี้ชอบมากคือชิมได้ทุกอย่าง แต่เขาก็จะขยำแบบนี้แหละ เออเป็นไงล่ะเอาอีกไหมล่ะเอาอีกไหมแถม แถมให้อีกหน่อยจ้ะอันนี้เขาเรียกว่าวาดาเผาก็เป็นมันฝรั่งทอดกับขนมปังก็คือแป้งทอดแป้งอีกทีนี่นะจ๊ะจะขึ้นริกชาช็อต fever ขับหนีมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ตของอินเดียนะคะ ของถูกมากขนมก็คือทุกว่าทุกอันน่ะมันหวานไปหมดเลยอะแกเนี่ยซื้อลาซี่ก็คือหวานมากนี่ค่ะนั่งรถกลับบ้านแบบสู้ชีวิตสุดๆ อันนี้เขาเรียกว่าริชานะโบสถ์อินเดียอันนี้สวยค่ะ นี่เบเวอรี่ฮิลอินเดียจากก็คือจูฮูบีตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ้านดารงดาราที่เขามาพักหน้าใสกันอยู่ในมุมไบนะคะ ก็ประชาชนคนทั่วไปเขาก็จะมาเดินเล่นก็คือแน่น บอกเลย บอกได้คำเดียวว่าแน่นมากคนแน่นมากแกจบกันรีวิว